เอาแล้วด่วนค่ะ มีรายงานจากแนวหน้าตรงชายแดนไทยกัมพูชานะคะ รายงานว่าทหารกัมพูชาตอนนี้กำลังป่วยด้วยโรคไข้มาลาเรียหนักเลยค่ะ โดยเป็นการรายงานออกมาจากเพจดังอย่างดาวแปดแฉกนะคะ บอกว่าข่าวจากแนวหน้าชุดดำทหารเขมรเจ็บป่วยเป็นจำนวนมาก โดยมีรายงานว่าเริ่มพบอาการครั้งแรกตั้งแต่เมื่อคืนก่อน แล้วหมอของเขมรเนี่ยก็คาดว่าอาจจะเป็นไข้มาลาเรีย ขอให้พี่ๆทหารดูแลตัวเองด้วย รายละเอียดของโพสต์เนี่ยบอกไว้ค่ะว่าทหารเขมรเนี่ยมีอาการไข้สูงหนาวสั่นเหงื่อออก ปวดหัว ปวดเมื่อยตามตัวอาเจียนไอเจ็บคอลมหายใจร้อนเผาบางรายท้องเสียกระหายน้ำร่วมด้วยนะคะ ซึ่งหมอเนี่ยก็รักษาไปตามอาการด้วยยาพาราเซตามอล ในขณะที่โรงพยาบาลก็ไม่มีขีดความสามารถในการรักษาโรครุนแรงได้ เพราะว่าไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยนะคะ ซึ่งแพทย์ของกองทัพกัมพูชาบอกว่าอาจจะเป็นไข้มาลาเรีย พรุ่งนี้ทีมแพทย์เนี่ยเขาจะออกเดินทางไปยังพนมเปญไปยังโรงพยาบาลท้องถิ่นที่สำโรงในจังหวัดอุดรมีชัยค่ะ สอดคล้องกับเพจกองทัพบกทางกระแสนะคะ ที่โพสต์เอาไว้เมื่อล่าสุดค่ะ บอกว่ามีกระแสข่าวว่าทหารกัมพูชาเริ่มป่วยจำนวนมาก คาดว่าเป็นไข้มาลาเรีย แล้วก็บอกว่าบรืยแบบนี้ด้วยนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยตั้งรับกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ หลายคนพอฟังเข้าแบบนี้แล้วก็เป็นห่วงทหารไทยที่อยู่แนวหน้านะคะ เพราะว่าไข้มาลาเรียเนี่ยติดต่อเป็นพาหะก็คือยุงนะคะแอดมินมองว่าเรื่องนี้มีส่วนจริงค่ะ เนื่องจากสภาพภูมิประเทศเป็นป่า ฝนตกตลอดในการปะทะที่ผ่านมา แล้วก็บอกว่าเจ๊มาลีคงหาเรื่องโทษไทย เขียนสคริปต์ก่อนนะคะ ในขณะที่ทหารไทยเรามีของดี นั่นก็คือยากันยุงของโรงงานทหารค่ะ ก็โพสต์ภาพนี้ด้วยนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้ทุกท่านคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรแสดงความเห็นกันได้ค่ะ เป็นห่วงทหารไทยขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ว่าจะเรื่องของการสู้รบรวมทั้งเรื่องโรคระบาดด้วยค่ะ